ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีๆ นะคะ มื้อนี้เป็นมื้อวันศีล 15 ค่ำ หรือว่าวันเพ็ญ 15 ค่ำนะคะ มื้อลอยกระทงค่ะพี่น้อง มื้อนี้มื้อลอยกระทง มื้อสันวันดี ก็เลยจะพามาตามแนวทางของปู่ขาวนะคะ ปู่ขาวให้โชคนะคะ งวดหว่างหั้นกะบ่เข้า หลังจากที่เข้าติดต่อกันมาสองงวดนะคะพี่น้อง ปู่ขาวก็ได้ เพิ่นก็ให้ติดต่อกันมาสองงวด งวดหว่างหนึ่งหั้นก็เลยหลุดนะคะ แต่ว่าเลขปู่ขาวมักจะย้อนเด้อค่ะพี่น้อง มักจะย้อนมาออกงวดลุนเด้อค่ะ อย่าเผลอเด้อค่ะ เลขงวดหว่างหั้นอาจจะมาออกงวดนี้ เลขงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ อาจจะมาออกงวดนี้เด้อค่ะพี่น้อง แบบบัดนี้งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 67 นะคะ ก็ให้พ่อยันมาจับปิงปองคือเก่าค่ะพี่น้อง พ่อยันก็กำลังจะทำพิธีนะคะ ทำพิธีจับปิงปองขอปู่ขาวให้โชคคือเก่าล่ะค่ะ ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 67 นะคะ มื้ออื่นก็แม่นมื้อเลขออกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ใหม่ๆ หมาดๆ ค่ะ มาขอปู่คือเก่าค่ะ ขอให้โตที่ใช่เด้อปู่ สามโตตรงๆ สองโตตรงๆ เด้อปู่ งวดนี้ เพราะว่าพลาดงวดหนึ่งแล้วนะคะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าค่ะ ก็เอาดอกไม้ และก็พวงมาลัยมาถวายปู่ น้ำแดง น้ำดื่มอันบริสุทธิ์คือเก่าล่ะค่ะ มาถวายปู่นะคะ พ่อยันก็กำลังจะทำพิธีจุดธูปแล้วนะคะ เอาน้ำโค้กค่ะ มื้อนี้เป็นน้ำโค้กนะคะ บ่แม่นน้ำแดงนะคะ แจกันเพิ่นหมด เฮาก็เอาอันเก่าออกแหม ตาเห็นบ่ ดอกไม้อันเก่านะ ออกนะ เห็นบ่ เปลี่ยนให้เพิ่นเลย เออ นั่นล่ะ เปลี่ยนออกให้เพิ่น เฮาก็เก็บออกมาว่ะ ถิ่ม เอานี่ก็คือกวดโค้ก กวดน้ำดื่ม ก็ถวายเลยนะคะ เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ว่าเป็นน้ำโค้ก เพิ่นว่าคันน้ำแดง เพิ่นว่าถวายกับกุมารว่าซั่น ปู่เพิ่นว่าเนาะค่ะ ไปหาปู่องค์หนึ่ง เพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าให้ถวายน้ำโค้กนะคะ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นก็จะถวายน้ำแดง บางเทื่อก็เอาน้ำแดงล่ะค่ะ แต่ว่าบัดนี้พอได้ยินปู่เพิ่นว่าให้เอาน้ำโค้กว่าซั่นว่า ก็เลยจะเอาน้ำโค้กมานะคะ เพิ่นว่าปู่เพิ่นเป็นปู่นะคะ เพิ่นบ่ได้เป็นกุมารว่าซั่น เพิ่นว่านะคะ กะความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ พี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ เฮาเสนอเป็นแค่แนวทางนะคะ เสนอเป็นแค่แนวทาง เฮาก็บ่รู้ว่าเลขจะออกตัวใด แต่ว่าปู่ขาวเพิ่นเคยให้โชคนะคะ หลุดงวดหนึ่งก็จะเข้างวดหนึ่ง บางเทื่อบางทีเพิ่นให้งวดหนึ่ง งวดนั่นบ่เข้า อาจจะมาออกงวดนี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะ เอา ทำพิธีแล้วๆ เนาะค่ะ ถวายหยังแล้ว พ่อยันจะจับค่ะ บาดนี้ เอา ขอจับปิงปองคือเก่าล่ะค่ะ ยุงหลายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่ะ เอาขึ้นมาแล้ว อันนี้คือจับสามตัวก่อน 5 นะคะ ตัวแรกคือ 5 ค่ะพี่น้อง ตัวสองพี่น้องเอ้ย 2 ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ 2 ค่ะ 2 เบิ่งเอาเด้อค่ะ เบิ่งเอาเด้อ บาดนี้ ปู่ขาวให้โชคสามตัวเด้อค่ะนี่เด้อ ป๊าดพี่น้อง เอาเลขตัว 31 ค่ะ 521 เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวจั่งเอาขึ้นมา 521 ป๊าด คือเลขพ่อย่นแท้ฮีนี่ บัดนี้เอาขึ้นมาเรียงกันเบิ่งก่อน เลขสามตัวนะคะ เลขสามตัวขึ้นมาเรียงกัน มันจั่งสิบ่ลืม เอาลงไปแล้วก็โคลีแล้ว บัดนี้พ่อก็สิเอาขึ้นมาเรียงสามตัวซะก่อน มันจั่งบ่ลืม 521 เอาเลขหนึ่งบาดนี้ เลขหนึ่ง อ้าว นี่เด้อค่ะ สามตัว เลขที่ออกวันที่ 16 พฤศจิกายนก็คือ 521 ค่ะพี่น้อง เอาที่นี่ เอาลงแล้วจับสองตัวบัดนี้ค่ะ 521 เลขสามตัว บาดนี้เอาพี่น้อง อันนี้คือสองตัว ปู่ขาวให้โชค เลข 2 ค่ะ ตัวแรกคือเลข 2 ให้เอฟซีได้ถืกได้เฮเด้อ ปู่งวดนี้ ตัวสองก็คือ 8 ค่ะพี่น้อง คือ 8 เอาเป็น 28 ค่ะ เอาขึ้นมาเรียงเลยบาดนี้ เป็น 28 ค่ะ 28 อ่ะ ยกขึ้น โอ้ เลขงามค่ะพี่น้อง 28 ค่ะ เลขสองตัวปู่ขาวให้ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 67 ก็คือ 28 ค่ะ อ่ะ เอาลงเลย 28 ก็มาคือเลขพญายนแท้น้อบัดนี้ แม่น บัดนี้คือได้ตัวมักตัวใช่แท้น้อพี่น้อง อ้าว บัดนี้
โอ้ย
ของปู่ขาวเด้อ ถืกกินคนกำลังออกมายุงพี่น้องเอ้ย อ้าว ปู่ขาวให้โชคกะให้แล้วค่ะ ให้พ่อยันแล้วนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะพี่น้อง อ้าว นี่แหละค่ะ เลขปู่ขาวให้โชค งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 67 นะคะ ปู่ขาวให้โชค 521 21 52 51 นะคะ แยกได้สามหาง เลขสองตัวกับ 28 ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ค่ะ ขอให้โชคโชคหมานหมานนำปู่ขาวให้โชค งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 67 นะคะ ให้พ่อยันมาจับคือเก่าค่ะ โชคโชคหมานหมานนำกัน เฮาให้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องอยากไปเที่ยวลาว หรือว่าอยากไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ก็ลองเบิ่งนะคะ ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์ให้กับทางช่องน้อยๆ คือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ และก็ขอให้โชคโชคหมานหมานนำกันในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะคะ โชคโชคหมานหมานนำกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ